โรงเรียนบ้านแฮดศึกษา ตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งศูนย์แปด หมู่ หนึ่ง ถนนบ้านแฮดหนองแซง ตำบลบ้านแฮด อำเภอบ้านแฮด จังหวัดขอนแก่น สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาขอนแก่น เปิดทำการสอนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก ปัจจุบันมีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น ห้าร้อยสามสิบ คน ครูและบุคลากรทางการศึกษา สามสิบสี่ คน บริหารงานโดย นางเบญจมาศ แก้ววิศิษฐ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านแฮดศึกษา นายพิภพ ก้านก่ำ รองผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านแฮดศึกษา กรอบการประเมินไทยซอฟโควิดพลัส มิติที่ หนึ่ง ความปลอดภัยจากการลดการแพร่ระบาดเชื้อโรค มีมาตรการคัดกรองวัดไข้ให้กับนักเรียนครูและผู้เข้ามาติดต่อทุกคน ก่อนเข้าสถานศึกษา มีมาตรการสังเกตอาการเสี่ยงโควิด เก้า ไอ มีน้ำมูก เจ็บคอ เหนื่อยหอบ หายใจลำบาก มีนโยบายกำหนดให้นักเรียนครูและผู้เข้ามาในสถานศึกษาทุกคนต้องสวมหน้ากากผ้าหรือหน้ากากอนามัย มีการจัดเตรียมหน้ากากผ้าหรือหน้ากากอนามัยสำรองไว้ให้กับนักเรียน มีจุดล้างมือด้วยสบู่อย่างพอเพียง มีการจัดวางเจลแอลกอฮอล์สำหรับใช้ทำความสะอาดมือบริเวณทางเข้าอาคารเรียนหน้าประตู ห้องเรียนทางเข้าโรงอาหารอย่างพอเพียง มีการจัดโต๊ะเรียนเก้าอี้นั่งเรียนที่นั่งในโรงอาหารที่นั่งพัก โดยจัดเว้นระยะห่างระหว่างกันอย่างน้อย หนึ่งถึงสอง เมตร มีการทำสัญลักษณ์แสดงจุดตำแหน่งชัดเจนในการจัดเว้นระยะห่างระหว่างกัน กรณีห้องเรียนไม่สามารถจัดเว้นระยะห่างตามที่กำหนดได้ มีการสลับวันเรียนของแต่ละชั้นเรียน หรือแบ่งจำนวนนักเรียน มีการทำความสะอาดห้องเรียนห้องต่างๆ และอุปกรณ์ที่ใช้ในการเรียนการสอนก่อนและหลังใช้งานทุกครั้ง เช่นห้องคอมพิวเตอร์ ห้องดนตรี ห้องอุปกรณ์การกีฬา มีการทำความสะอาดบริเวณจุดสัมผัสเสี่ยงร่วมทุกวัน เช่นโต๊ะ เก้าอี้ ราวบันได มีถังขยะแบบมีฝาปิดในห้องเรียน มีการปรับปรุงซ่อมแซมประตูหน้าต่างและพัดลมของห้องเรียนให้มีสภาพการใช้งานได้ดี สำหรับใช้เปิดปิดให้มีอากาศถ่ายเทสะดวก มีการแบ่งกลุ่มนักเรียนย่อยนักเรียน ในห้องเรียนในการทำกิจกรรม มีการปรับลดเวลาในการทำกิจกรรมประชาสัมพันธ์ ภายหลังการเข้าแถวเคารพธงชาติ มีการจัดเวลาทำกิจกรรมนักเรียน เวลากินอาหารกลางวัน มีมาตรการ ให้เว้นระยะห่าง การเข้าแถวทำกิจกรรมต่างๆ มีการกำหนดให้ใช้ของใช้ส่วนตัว ไม่ใช้สิ่งของร่วมกันกับผู้อื่น เช่นแก้วน้ำ ช้อน ส้อม แปรงสีฟัน ยาสีฟัน ผ้าเช็ดหน้า มีห้องพยาบาลหรือพื้นที่สำหรับแยกผู้ป่วยที่มีอาการเสี่ยงทางระบบทางเดินหายใจ มีนักเรียนแกนนำด้านสุขภาพจิตอาสาเป็นอาสาสมัครในการช่วยดูแลสุขภาพ เพื่อนนักเรียนด้วยกัน หรือดูแลรุ่นน้อง มิติที่สอง การเรียนรู้ มีการติดป้ายประชาสัมพันธ์แนะนำการปฏิบัติเพื่อสุขอนามัยที่ดี เช่น วิธีล้างมือที่ถูกต้อง การสวมหน้ากากอนามัย การเว้นระยะห่างระหว่างบุคคล มีการเตรียมความพร้อมการจัดการเรียนการสอนโดยคำนึงถึงการเรียนรู้ตามวัยและสอดคล้องกับพัฒนาการทางด้านสังคมอารมณ์สติปัญญา มีมาตรการกำหนดระยะเวลาในการใช้สื่อออนไลน์ในสถานศึกษาในเด็กเล็ก มีการใช้สื่อรอบรู้ด้านสุขภาพผ่านทางช่องทางโซเชียลมีเดีย เช่น เว็บไซต์ เฟซบุ๊ก ไลน์ มิติที่สาม การครอบคลุมถึงเด็กด้อยโอกาส มีการเตรียมหน้ากากผ้าสำรองสำหรับเด็กเล็ก มีการปรับรูปแบบการเรียนการสอนให้สอดคล้องกับบริบท การเข้าถึงการเรียนรู้ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า มีมาตรการส่งเสริมให้นักเรียนได้รับบริการสุขภาพขั้นพื้นฐานอย่างทั่วถึง มีมาตรการทำความสะอาด และจัดสภาพแวดล้อมของห้องเรียน มีมาตรการการทำความสะอาดบริเวณโรงเรียนอย่างสม่ำเสมอ มิติที่สี่ สวัสดิภาพและการคุ้มครอง มีการจัดเตรียมแผนรองรับการจัดการเรียนการสอนสำหรับนักเรียนป่วย กักตัวหรือกรณีปิดโรงเรียน มีการจัดเตรียมแนวปฏิบัติการสื่อสารเพื่อลดการรังเกียจและการตีตราทางสังคม มีการจัดเตรียมแนวปฏิบัติด้านการจัดการความเครียดของครูและบุคลากรทางการศึกษา มีการตรวจสอบประวัติเสี่ยงของนักเรียนและบุคลากร รวมทั้งตรวจสอบเรื่องการกักตัวให้ครบ สิบสี่ วัน ก่อนมาทำการเรียนการสอนตามปกติ และทุกวันที่เปิดเรียน มีการกำหนดแนวทางการปฏิบัติตามระเบียบสำหรับนักเรียนครูและบุคลากรที่สงสัยในการจะติดเชื้อหรือป่วยด้วยโรคโควิด สิบเก้า โดยไม่ถือเป็นวันลาหรือวันหยุดเรียนมิติที่ห้า นโยบาย มีการสื่อสารประชาสัมพันธ์ความรู้การป้องกันโรคโควิด สิบเก้า แก่นักเรียนครูบุคลากรและผู้ปกครอง โดยการประชุมชี้แจงหรือผ่านช่องทางต่างๆอย่างน้อยหนึ่งครั้ง ก่อนหรือวันแรกของการเปิดเรียน มีนโยบายและแนวทางการป้องกันการแพร่ระบาดโรคโควิด สิบเก้า ของสถานศึกษาอย่างเป็นลายลักษณ์อักษรมีหลักฐานชัดเจนมีการประชุมคณะกรรมการสถานศึกษา มีการแต่งตั้งคณะทำงานป้องกันการแพร่ระบาดโรคโควิด สิบเก้า กำหนดบทบาทหน้าที่อย่างชัดเจน มิติที่ หก การบริหารการเงิน มีแผนการใช้งบประมาณในการป้องกันและการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ตามความจำเป็นและเหมาะสม มีการจัดหาซื้อวัสดุอุปกรณ์ป้องกันโรคโควิด สิบเก้า สำหรับนักเรียนและบุคลากรในสถานศึกษา เช่น หน้ากากผ้า หน้ากากอนามัย เจลแอลกอฮอล์ สบู่ มีการประสานแสวงหาแหล่งทุนสนับสนุนจากหน่วยงานองค์กรหรือเอกชน เช่น ท้องถิ่น บริษัท ห้างร้าน มีการบริหารจัดการด้านการเงินเพื่อดำเนินกิจกรรมการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคไวรัสโควิด สิบเก้า มีการจัดหาบุคลากรในการดูแลนักเรียนและการจัดการสิ่งแวดล้อมในสถานศึกษา
ไม่มีบ้านแฮดศึกษาสถาบันยิ่งใหญ่ ล้อมรวมใจให้เราเป็นคนดี